คุณหน้าคุณตาในวงการแฟชั่น
ปืนสะทนตันตราภรณ์ครับ
เขาให้เงินฉันมาเยอะฉันต้องให้เงินเขาคืน
ฉัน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  เดี๋ยวเดี๋ยวคืนคืนไปหมดเลยนะฉันบอกอะไรอ่ะห้ามเปลี่ยนเลยนะเป็นคำที่อยากได้มากในชีวิตนี้แต่ไม่เคยได้
ก็เดี๋ยวก็ขอเพชรพลอยนี่
เอาหนังสือมาฉันเอา
ขอหนังสือ
หนุนหมดสิบสามรอบ
โอ้
มันต้องดูว่าสิบสามรอบเพราะว่ายกย่องหนังสือเล่มนี้มากตั้งแต่ออกอ่ะคือมันยืนอย่างเงี้ยแล้วมันก็วืบพมลงมาอย่างเงี้ยหมดเลยอ่ะแล้วปืนจะมีสองตัวเด็ดที่ปืนแบบที่ปืนชอบมาก
โอ้ย อ้าว
เธอสวัสดีค่ะพามาลิฟโบราณ
เมื่อวานประมาณไหนคะ
วันนี้พามาหาแขกของเราคนหนึ่งนะคะ
ใคร
มีความ conservative แต่ว่าก็แบบเก๋ไก๋เก๋ไก๋เราไปดูกันเลยดูเลยไหม
ดู ดูลิฟต์ก็รู้แล้วนะว่าต้องเก๋จัดเลยนะ
เนี่ย
ดีนิดนึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ เชิญครับ เชิญครับ
คุณหน้าคุณตาในวงการแฟชั่น
ปืนสะทนตันตราภรณ์ครับ ชื่อสะทนตันตราภรณ์นะครับ เรียนจบ Fashion Luxury Brand Management Istituto Marangoni ครับผม
ตอนนี้พี่ปืนทำอะไรบ้างคะ
โอ้ตอนนี้หลักๆ นักวิชาการแฟชั่น ฟังดูแปลกเนอะ นักวิชาการแฟชั่น
เฮ้ย มันดูแบบวิชาการกับแฟชั่น
เออวิชาการอีกอันหนึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านภาพลักษณ์ครับ Image Consulting เออ แล้วก็นักเขียนนักแปลครับ
นอกจากนี้ยังเล่นละครเวที
ใช่ อันนั้นการที่สี่
มีกิจ
เวลาเยอะมาก
ใช่ก็เราไม่ได้ทำงานประจำแล้วอ่ะ
เออ อ๋อ
ฉะนั้นพอเราไม่ได้ทำงานประจำสมัยก่อนเป็นบรรณาธิการนิตยสาร ฉะนั้นพอเราไม่ได้ทำงานประจำแล้วเนี่ย
ค่ะ
เวลาทั้งหมดเราบริหารได้
จัดการเองอยากทำอะไรได้ทำทุกอย่าง
ใช่ ใช่ก็ก็อาจจะเป็นคนที่แบบมีพลังงานไม่เหลือเฟือ แต่ว่ามีพลังงานพอที่จะจัดสรรต่างๆ
ทำหลายๆอย่าง
จริงๆ บ้านนี้ก็มีตู้ตู้หนึ่งเป็นตู้สำหรับละครเวทีโดยเฉพาะเดี๋ยวพาไป
โอ
อืมเดี๋ยวไปดู
ดู
้
กัน ก่อนอื่นเลยขอมอบของฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ
ขอบคุณครับ
จากลูกกอนะคะ
ผลไม้ลูกกอ
ลูกกอ แอบถามก่อน
ปิ่นโตผลไม้
ว่ากอนี่คืออะไรครับทำไมทำไมลูกทำไมลูกต้องกอ
นั่นน่ะสิ คุณเฟิร์นคะบอกค่ะ
พ่อของพี่เมย์ค่ะคุณกอค่ะ
อ๋อเหรอฮะคุณ
สปอนเซอร์
ใช่ค่ะ
กอฉะนั้นพอของเมย์ก็เลยเป็นลูก
เราค่ะ ลูก
ลูกกอ
กอโอเค
กอ ก็คือเมย์ค่ะแค่นั้นเลยขอเดินดูบ้านกัน
I see
อยากดู
นะคะ
ได้ครับ
บ้านบ้านน่ารักมากเลยอ่ะ
ได้เลยแต่ก็อยู่มาโอ
โอ ซีดี มีความ โอ ซีดี
ซีดี โอ
ใช
มาก
ซี ดี
่
ปืนยืนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เกิดแล้วก็ตึกนี้เป็นตึกโบราณนะครับเป็นตึกหลังสงครามโลกก็อาจจะมันแบบ
อืม
mid เขาเรียกอะไร
อืม
mid century เนอะ
อ่า
อืม
คุณย่าปืนสร้างไว้ก็คือเป็นตึกฝรั่งหลังแรกบนถนนอโศกเออ
แล้วนี่คือกลางอโศกค่ะ
กลาง
ค่ะ
คุณคะ
อโศก
ใช่ค่ะเข้ามาแล้วแบบว้าว
คุณคะแล้วดูต้นไม้
บางคนบอกว่ามันมีโอเอซิสมีอะไรบางอย่าง
คุณดูต้นไม
โห
ใช่
้
ต้นไม้ต้นใหญ่มาก
ก็ ก็เป็นพื้นที่ที่เขียวมากคือเวลาที่เราเครียดๆมาจากงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อื
หรือว่าชีวิตข้างนอกก็แค่เปิดหน้าต่างบ้านตัวเองก็ก็เจอแล้วตึกนี้เป็นตึกสี่ชั้นอย่างที่เห็นนะมันมีลิฟต์เก่าเนอะ
ม
ใช่ดีมาก
ใช่
เก๋ม
มาก
ลิฟต์เก่านั้นมาตั้งแต่มาพร้อมตึกนะครับ
ากไม่เคยเห็นแบบนั้นที่ในนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ยัง maintenance ได้ใช่ไหม
maintenance ได้แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากก็คือตั้งแต่ตึกนี้สร้างมาทั้งหมดไม่รู้นับไปกี่สิบปีอะตั้งแต่ mid century อะซ่อมไปสองครั้ง
พระเจ้า
ของ
เขาเขา
เก่ามาสมัย
ของดี
ของเก่ามันดีพื้นเพลินทั้งหมดปากงปาเก้เป็นของเก่า
ก่อนอะ
ก็คือ
หมดเขาสร้างได้อย่าง
ยังสวยมากๆอยู่เลยอ่ะพิถีพิถัน
เขาเรียกอะไรอะพิถีพิถัน
พิถีพิถัน
บ้านนี้เป็นบ้านที่คุณพ่อเลี้ยงมาแบบไม่ค่อยให้ความสำคัญกับวันเกิดนะคุณพ่อบอกว่าเออคนเรามันเกิดทุกปีอยู่แล้วมีอยู่ปีนึงคุณพ่อก็เริ่มวางซองให้บอกว่าอยากไปซื้ออะไรก็ไปซื้อแล้วกันอะไรเงี้ยแล้วคุณพ่อก็จะเขียน
อ่า อ่า
Happy Birthday เนี่ยทุกปี
น่ารักที่เก็บทุกปีเนี่
ค่ะ
ปืนเนี่ยก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้วันดีคืนดีเราก็มาดูทั้งหมดแล้วก็ค้นพบว่ามันเป็นสิบสามซองซึ่งตอนนี้เลยไปไกล
ยแหละ
อ่า
แล้วนะครับ
อ่า
ปืนก็เลยเอาสิบสามซองเนี่ยไปเฟรมแต่ละซองอ่ะมันจะมีเขียนเออ Happy Birthday ครับปืน
Happy Birthday
Happy Birthday ลูกรักขอให้ลูกมีความสุขความเจริญขอให้ลูกอะไรมีสุขภาพแข็งแรงอะไรเงี้ยซึ่งมันดูคล้ายกันนะแต่จริงๆ
อืม อืม
แต่มันไม่เหมือน
แล้วมันสะท้อนแต่ละปี
อ่า
คือถ้าเกิดกลับไป track แต่ละปีอ่ะบางปีเขาทำงานใหม่คุณพ่อก็จะบอกขอให้เจริญเจริญหรืออะไรเงี้ยซึ่งเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นไทม์ไลน์ประมาณหนึ่ง
อ่า อ่าอ่า เหมือน flashback ในแต่ละปี
ของชีวิตเราเหมือน flashback ของของแต่ละปีของเรา
เฮ้
โอ้ย
ย
ห้องทำงานห้องอ่านหนังสือห้องที่เวลาที่อยากที่จะปลีกวิเวกถึงขนาดที่มีป้าย
มีป้ายห้ามเข้าอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อใช่
มีป้ายไว้ ว่า
Do not disturb เหรอ
คือคือตอนแรกก็แขวนไว้อย่างนี้ก่อน
อ่า
เสร็จแล้วถ้าเกิดสมมติว่าไม่อยาก
อ่า
เพราะบางทีหลานขึ้นมาอะไรอย่าง
น่ารักมา
อ่
เงี้ยก็ก็จะ
ก
า
บอกทางบ้านไว้เลยว่าถ้า do not disturb เนี่ยห้ามเคาะ
ให้รู้กัน อ
โอ้ยดูมีบ
ใช่ก็
่า
อร์ดมีแบบ
มีบอร์ดครับคือจริงๆแล้วเป็นคนที่มีบอร์ดในทุกๆที่ทำงานจะมีไปตั้งไว้
เมื่อกี้ฉันแอบเห็นในห้องน้ำเขาก็มีบอร์ด
ในห้องน้ำก็
เออเออ
นะเธอ
มีบอร์ด
เออเออเออ
ห้องน้ำก็มีบอร์ดคือเราไม่มีทางรู้ว่าความคิดของเรามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
จะมาตอนไหน
อ๋อ
จะมาตอนไหนก็จะบอกตัวเองเสมอเนี่ยอย่างเนี้ย
อ่า
For the fashion writer the best stories are found where clothes and pop culture meet ซึ่งเป็น
อืม
เป็น key ของตัวเองในการทำงานคืออย่างสมมติ image consulting เนี่ยหรือว่าที่ปรึกษาด้านภาพลักษณ์ที่เป็นทำเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าแต่งตัวสวยอย่างเดียวแต่ point คือผู้บริหารคนนี้กำลังจะ speech ที่นี่
อืม
เดินขึ้นไปตรงนี้เขากำลังจะสะท้อนภาพลักษณ์ของเขาแบบไหนฝรั่งมันไปถึงจิตวิทยาแล้วว่าถ้าเห็นสีนี้แล้วขายของได้กี่
สะท้อน
อุ้ย
เปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดสมมติว่าอ่ะสมมตินะครับ
อยากรู้อ่ะ
ขาย
เออขายของได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
แม่ค้าแม่ค้า
สมมติไปสมัครงานอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
เขาก็จะแนะนำให้ใส่สีโทน blue คือฟ้าหรือน้ำเงินมันเป็นเรื่องความขยัน
อ๋อ
เวลาที่จิตใต้สำนึกของคนที่เราเราเห็นนะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยสีฟ้านี่มันเป็นสีของคนที่ทำงานหรือสมมติว่าคนที่
อ๋อ ค่ะ
depressed มากๆสมมติว่ายุคนี้เราอยู่ในยุคที่มี
ไทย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 สีเหลือง
ที่ที่มีคนอาทาย เอ้ยเก่งมากถูกต้อง Smiley ถึงเป็นสีเหลือง
อ๋อ
อ๋
เออว่ะอ่าใช
คือมันมั่นมีเหมือนจุดประกายบางอย่างที่เป็นแบบอยู่ในหัว
อ
คือฝรั่งเขา
อืม
อ่าอ่าอ่า
ว่างมากจริงๆเขา
อืม
อ่า
research ทดสอบ research จนไปถึงแลบเลยว่า
อืมอืม
อ่า
เฮ้ยไอ้แบบสารในสมองนี่มันขึ้นกี่เท่าไหร่อะไรยังไงอันนี้ของคุณย่านะครับ
มันมันทำปฏิกิริยาไอ้นี้จริงๆอ๋อ ดูดิ
ของคุณย่า มีคุณย่าทั้งหมด
มัน
ห้า คน
โอ้
เอ่อคุณทวดมีลูก แปดคน
แบบอ่า
ตอนที่หลาย ๆท่านเอ่อเสีย
สมบัติหนังสือส่งทอดมานี่แบบ ก็ตกมา
ก็ ขอขอเลยว่าขอหนังสือ
อืมอืมอืม
ไม่ของเพชรอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออ
ขอหนังสือ
ไม่เลยขอหนังสือขอหนังสือขอหนังสือเราพลาดอะไรไปหรือเปล่า
เออว่ะ ก็เดี๋ยวก็ขอเพชรพลอยนี่เอาหนังสือมาฉันเอา
ขอหนังสือ
อันนี้คือ Pride and Prejudice ของ Jane Austen
โอ
เฮ้ยแต่เป็นแบบเวอร์ชัน
้เป็นภาษา
แต่เป็นเวอร์ชัน
ภาษา
ไทยอ่
ไทยและเป็นเวอร์ชันพิม
ไทย
ะ
พ์ครั้งแรก เป็นเวอร์ชันที่อ่านตอนเด็กๆ ที่เริ่มที่จะ
เริ่มอ่านหนังสือ
เริ่มอ่านหนังสือคือคือว่าคนอ่านหนังสือมันก็คงเหมือนคนสะสมนาฬิกา คนแต่ละคนไม่ได้ขึ้นมาแล้วเป็นปาเต้ฟิลิปเลยกลุ่มหมวดที่เป็นแฟชั่นเลย
สีเดียวเลย แฟชั่น
แฟชั่นแฟชั่นที่เป็นข้อมูลเยอะๆ chick lit ก็มีนะแล้วก็เป็นแฟนโซฟีกิเซล่าเป็น
อ๋อ ชอบม
อ
แฟนแบบ
าก
เป็นืแฟนมากๆ
ม
อะไรที่เกี่ยวกับละครพวกฮอลลีวูด
ละคร
อ่
เอ่อกลุ่มที่เป็น
อ๋อ
า
how to
บรอดเวย์ musical
กลุ่มที่เป็น
เฮ้ย
โอ้
อ่านทุกอย่าง
เอ่อก็อ่านหลายรูปแบบจริงๆก็อ่านหลายรูปแบบ
มีแนวไหนไม่อ่านไหมคะ
เออ นึกไม่ออกเหมือนกันไซไฟมีอ่านบ้าง
ไซไฟไซไฟนะ
เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า อาจจะเป็นคนกล้าลองอ่านแต่
อ
อ
ถ้าไม่ชอื
ืม
ม
บก็อาจจะไม่อ่าน
ก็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 เลิก
ไม่อ่านอีก
ก็อาจจะอาจจะเลิก
ก็
มันมีคนเราเนี่ยต่อให้เป็นหนอนหนังสือให้ตายเนี่ยไม่ได้แปลว่าอาจจะอ่านหนังสือจบทุกเล่มนะ แต่ทั้งหมด
อืม
อ่า
เนี้ยปืนอ่านจบ
อยากได้หนึ่งเล่มที่แบบแนะนำให้อ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สมมติว่าเราเพิ่งเป็น newbie อยากอ่านหนังสือสักเล่มหนึ่ง
เออ มากแต่ว่าแบบ
ตอนนี้ชอบเป็นพิเศษ Piranesi โดยซูซาน่าคลาร์กตอนที่หนังสือออกเนี่ยแล้วทุกคนแบบยกย่องหนังสือเล่มนี้มากตั้งแต่ออกอ่ะปืนไปยืนอ่านที่คีโนแล้วปืนอ่านไม่รู้เรื่อง ก็เลยได้รับข่าวว่า Library House จะแปล
แปล
แหละอ่ะ
แล้วบอกเฮ้ย ถ้างั้นเราลองอ่านแปล
ลองอ่า
ภาษาไทยก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็งง้ก็อ่านไปสักประมาณแบบ
โอ
ยี่สิบหน้าก็แบบ เฮ้ย เราพลาดอะไรไปหรือเปล่าทำไมหนังสือคน
อ่า
ทำไม
ยกย่อง
อ่าอ่าอ่า
เรา
มากแต่เราไม่ get อ่ะก็เลยกดเข้าไปดูใน
อ่าอ่าอ่า
Google แล้วก็มีคนคนคนหนึ่งเขียนว่าหนังสือเล่มนี้เธอต้องอ่านให้ผ่าน เจ็ดสิบ หน้าให้ได้ แล้วมันจะเปลี่ยนชีวิต
โอ
โอ
เขาบอกว่าหลังจากห้น้าที่ เจ็ดสิบ เนี่ยมันจะขมวด
ทุก
เจ็ดสิบ
ทั้งหมด
อย่าง
แรกเข้ามาจนเธอเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
มันอ่ะ
แล้วพออ่านจบแล้วจะเข้าใจว่าไอ้คนเขียนนะเขาเก่งมากในแง่ที่เขาพูดถึงประเด็นต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลกตอนนี้
อ๋
อ่
ผ่านตัวละคร
อ
า
ต่างๆ
สะท้อน
โอ
ที่เกิดขึ้น
้
ก็จะมีภาพเกี่ยวกับครอบครัวไปงานวันเกิดเพื่อนที่มิลาน นี่ก็เอ็ดดี้เรดเมนตอนที่ไปสัมภาษณ์ที่เวนิส
อืม
แล้วก็อันนั้นที่ปารีสเคนเคนดัลเจนเนอร์
อ
โอ
แล้วก็มี
้
ืม
ไปด้วยอาชีพบรรณาธิการตอนนั้นมันก็ได้เจอแบบนิโคลคิดแมนืคริสเตนสจวตอะไรอย่างเงี้ยครับก็สัมภาษณ์ก็ก็หลายคนก็คิดว่าตัวเองก็ก็โชคดี
ได้เจอ อ ม
ก็ก็เดี๋ยวจะเฟรมไว้
ใครใครที่ประทับใจที่สุดคะ
ใครที่ประทับใจที่สุดประทับใจคริสเตนสจวตโอ้โหแบบเป็นคนที่เป็นเขาดู
เขาดูกบฏมากนะ
เออ
ขบถมากแต่ว่าถ้าเขาตอบคำถามรู้สึกไงกับโชว์มาในชีวิตเนี้ยตอบไม่ press release อะ
อ๋อ
ตอบแบบ
ใช้ใช้สมองคิด
ใช้ใช้สมองตัวเองคิดนั่งดูโชว์จริงๆแล้วก็ตอบได้น่าสนใจเคนดัลเจนเนอร์นี่ก็เก่งมากนะครับ
อ่า อืม
เราก็เห็นเขามาจากคาร์ดาเชียนเนอะคือ
อืม
Family
เออคือพูดตรงๆว่าไม่ได้ expect ว่าเขาจะเป็นคนที่แบบโหช่างพูดช่างจาช่างตอบอะไรเงี้ยเขาก็ตอบแบบดอกพิกุลจะร่วงมาก
อืม
คือแบบว่าตอบแบบตอบน้อยพูดน้อย
พูดน้อย
เราก็กังวลมากเลยว่าตายแล้วเราจะเอาอะไรมาเขียนอะไรเงี้ยแต่พอเขาถ่ายแบบ
อ่ะ
oh my god แบบ
โอ
คือเข้าใจเล้ยว่าคนคนที่มาไกลขนาดนี้มันไม่ได้มาไกลเพียงแค่ออร่าของครอบครัวหรอก
ออร่า
คือต้องมีมาเองด้วย รูปนี้นะครับเป็นรูปที่ตอนนั้นเราดีลไว้ว่าเราสัมภาษณ์เขา
อืม
เราก็บอกว่าเอ้ย ถ้าเกิดสมมติถ่ายเคนโดเฉยๆอ่ะ เดี๋ยวคนดูจะมีความรู้สึกเหมือนกับเราส่งอีเมลถามคำถามหรือเปล่า
อ่าค่ะ
ขอมีรูปคู่บรรณาธิการด้วย เคนโดก็สูงกว่าปืนใช่ป่ะ
อ่า
อ่าเขาก็เลย
เขามองปืนอยู่ใช่ป่ะ แล้วเขาก็เอนตัวลงไปแบบปุ๊บ
อ่า
ให้ตัวเท่ากัน
เอาเท่ากัน
เออ
ปืนแบบ
ว้าว
ไม่เก่งเงี้ย ก็เลยเป็นภาพหนึ่งที่แบบโอเค
อ่า
ประทับใจ
ฉันเข้าใจแล้วว่าแบบว่าว่าคนระดับ
เธอมี
เธอ
นี้เธอ
เธอมี
เธอ
มีเธอ
ดีเธอ
มาเธอ
มี
มี
มาถึงจุดนี้ได้ยังไง
เธอมีอะไรเงี้ย ก็มีตู้นี้ครับ เป็นตู้ที่ทั้งหมดในนี้คือละครเวทีหมด
หา
คือหมายถึงว่าการแสดงสด
เยอะมาก
ทั้งหมด
ตามดูทั่วโลก
หลายสิบปีที่เดินทางไปทั่วโลก แล้วก็ดูทุกๆ ครั้งที่เดินทางที่ประเทศอะไรก็แล้วแต่
ต้องดูใช่ไหมคะ
ก็จะเปิดตารางดูตั้งแต่สมัยที่มันเป็นหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆ
อืมอืม
อืม
หรือจนทุกวันนี้ก็จะเป็น Google เนี่ยก็จะดูว่ามีการแสดงอะไรไหมถ้ามีเวลาก็จะไปดูเลยอะ
เรื่องไหนดูซ้ำรอบเยอะที่สุด
เออ
Phantom ดูทั้งหมด สิบสามรอบ
โอ้
มันต้องดูว่า สิบสาม รอบเพราะว่า Phantom เนี่ยมันเกิดจากว่าเราดู West End ในเรื่องที่เราอยากดูไปหมดแล้วอะ
อื
อืม
ม
หมดแล้วเพราะมันไล่ดูนะดูเนี่ยก็จะไป
มี cast ที่ชอบด้วยไหมคะ
มีครับ cast แรก เออชื่อดูสิเลยลืมเลยอ่ะ เออแต่ละปกติปกติปกติไม่ลืมนะ
ดีใจจังเลยอ่ะมีคำถามที่ตอบไม่ได้
เออเออตายละที่เขาตอบไม่ได้อะไรละ Grant Norman ก็บางเรื่องก็จะหลายรอบ
สิบสาม
บางเรื่องก็จะมีโอกาสดูรอบเดียวอะไรเงี้ย
แต่ว่าเก็บกลับมาหมด
เก็บมาเก็บมาหมดครับ
เก็บกลับมาหมด
อย่างพวกเนี้ย พวกเนี้ยมี
แล้วใหม่
มีมากมี
วิสาออส
สะอาดมากด้วยนะ
เออเขาเก็บอย่างดีมึ
อ่ะอย่างอันเนี้ย Wizard of Oz เนี่ย
ง
Daniel Hope เขาชนะ
โอ้ยเขาเซ็นให
แล้วก็ Michael Crawford Michael Crawford นี่คือ
้
Phantom คนแรก
แล้วเก็บมาอย่างเรียบเลยอ่ะ
เก็บเก็บมาอย่างดีครับเก็บมาอย่างดี
เราพับไปตั้งแต่ตอนที่นั่งดูแล้วอ่ะ
ใช่ นั่งดูขยำแบบ
เก็บมาอย่างดี
เออ
นั่นไปแล้ว
เก็บมาอย่างดีเนี่ย
มีคนฝากบอกว่าอยากดูแจ็คเก็ตชาแนลของปืนค่ะ
อ่าอ่าได้อ่าให้ก็ทำงานกับเขาเยอะ
อยู่ฉันไม่ว่าง
ที่ปืนใส่
ตัวตัวนี้ใส่บ่อยแบบใส่แบบใส่เป็น second skin เลยแล้วกัน เป็นคนที่จะพูดกับทุกคนตลอดว่า เวลาที่ลงทุนกับอะไรบางอย่างแล้ว ด้วยความที่เราทำงานกับเสื้อผ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่แปลกเนอะหลายๆคนจะบอกว่าเอ้ยทำงานกับแฟชั่นเนี่ยน่าจะต้องอยากให้คนแบบเหมือนซื้อเร็วๆเปลี่ยนบ่อยๆ เพราะมันคือแฟชั่นปืนคิดแบบตรงข้ามนะปืนคิดว่าคนเราถ้าจะลงทุนกับเสื้อผ้าหรือของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยน่าจะเอาให้แบบช้ำที่สุดอะคือใส่ให้แบบ
อืม บ่อยที่สุด
ใส่ให้บ่อยที่สุดใส่ให้คนรู้ว่าเรารักของชิ้นนี้จริง ๆ
อืมอ่
โดย
อืม
า
เฉพาะนะต้องพูดตรงๆนะ ของราคาแบบเนี้ย
อ่าใช่
ใส่ไปเหอะ
อันไหนตัวแรกคะ
ปืน
มาถึงในห้องค่ะ
ลาม ลามมาถึงตู้นี้ค่ะ
มาไวค่ะ แต่เขาเรียบร้อยอ่ะ
เขาเรียบร้อยมากจริงอายตู้ที่บ้านตัว
ใช่ของฉันเป็นแบบ
จริง
เอง
จริงจริง
สุ่ม
เมื่อกี้ถามถึง Chanel ตัวแรกใช่ไหมครับ
ๆใช่ค่ะ
ชาแนลตัว
ไม่ลืมเขาไม่
Chanel ตัวแรก
แรก
ลืมแต่เราลืมแล้วนะเนี่ย
ไม่ลืมครับไม่ลืมก็คือ
อุ๊ย
อุ้ย
เป็น
คลาสสิก
เออ วีเออ
boxy jacket ที่เป็นสี่กระเป๋าที่เป็น four pockets
อ่าค่ะ
เออ
แล้วเราเขียนถึงเขามาตลอดทั้งชีวิตเราอะ
อืม
อืม
วันหนึ่งก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันจะซื้อ
ต้องแล้วล่ะ
เขาให้เงินฉันมาเยอะฉันต้องให้เงินเขาคืน
อืมฉัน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  เดี๋ยวเดี๋ยวคืนคืนไปหมดเลยนะคืนไปหมดเลยนะนั่นน่ะเป็นตัวที่รักมากนะครับแล้วก็ขนตรงนี้เป็นขนลามะ
อืม
โอ
เป็นขนลามะใช่ครับสมัยก่อนเป็นคนอย่างนี้
อ๋อ้ ส
โอู
ทใส่
้
คือสมัยก่อนใส่สูทส่วนหนึ่งก็ทิ้งไปแล้วนะครับแล้วก็เอ่อเหลืออยู่แค่นี้ที่ใส่วนไปวนมาอยู่แล้วก็คิดว่าในชีวิต
สูท มันใส่เพิ่มไม่ได้แล้วนะคะ
อืม มันเต็ม
มันมัน
มันแอน
มัน ที่มัน
<laughs> มัน
ด้วย
แอนเนี่ยนะฮะ
แอนค่ะ
มันเคยโค่นลงมาหมดเลยด้วยอะสะเทือนใจโค่นต่อหน้าต่อตาเลยอะคือมันยืนอย่างเงี้ยแล้วมันก็วึบโค่นลงมาอย่างเงี้ยหมดเลยอะแล้วเราก็
อ๋อ หนักเกินไปแล้วเกินจะแบก
ชิบหายละอะไรเงี้ยเออเกินจะแบกการแอนมันก็เหมือนกับการบอกอะไรบางอย่างเหมือนกันนะว่า
อืม
พอไหมมึงอะไรอย่างเงี้ยเออก็ค่อยๆ
<laughs> จริง
แล้วอย่างการแต่งตัววันนี้อะคะ
จริงๆแล้วก็
อันนี้คือสบายๆ
นี่คือวัน
ใช่คืออย่างนี้
เพราะอยู่บ้านไง
สบาย
วันวันสบายๆก็ฟังดูตลกนะคือปืนเป็นคนชอบใส่เสื้อเชิ้ตแม้แต่วันที่ทำงานอยู่
แต่เสื้อเชิ้ตเขาก็พิเศษนะเธอเขาก็มีแบบเอ
ๆเสื้อเขาเก๋ อยู
เสื้อเชิ้ตตั่วนี้ตอนต้องบอกอย่างนี้เสื้อเชิ้ตตัวนี้ชอบมากเพราะว่าหนึ่งเป็นผ้าไหม
เออ
นะครับแล้วก็น้องคนที่ตัดให้อะไปเป็นลูกมืออยู่กับแบรนด์ห้องเสื้อที่มีชื่อเสียงด้วยวันนี้เขากลับมาเปิดแบรนด์ห้องเสื้อแบบ
อืม อืม
wedding ชื่อว่า House of Faith วันดีคืนดีเขาส่งเสื้อตัวนี้มาให้แล้วก็เขียนจดหมายบอกว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่เขียนจดหมาย
อืม
recommendation ให้ผมไปเรียนที่ปารีส
โอ
โอ้
แล้วผมไปเรียนที่ปารีสแล้วจนกลับมาทำงานแล้วจนวันนี้ได้เปิด
้
house ของตัวเองแล้ว
มีของตัวเอง
ค่ะ
เขาก็เลยอยากจะขอบคุณ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าตัวที่ได้มีโอกาสลงพื้นที่ร่วมกับผู้ใหญ่หลายๆท่านเหมือนกับดูชุมชนต่างๆที่เขาทอผ้าแล้วพอลงไปเห็นปุ๊บเราก็ประทับใจแล้วเราก็ได้ผ้ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเอาไปทำอะไรต่อได้แต่ก็ยังนึกไม่ออกไม่รู้จะตัดยังไงดีแต่อยากได้เป็น outer เนอะเพราะว่าคงเป็นเชิ้ตเลยคงใส่ไม่ได้ทุกวันอะไรเงี้ยส่งไปให้พี่ใหม่พลัดพลาดิพี่ใหม่ก็เลยตัดออกมาเป็นเหมือน
อื ม
parka jacket
อยากคุยเรื่องผิวหน้าค่ะ
โอเค
เพราะว่า
ผิวดีม
มันดี
จ้องผิวห
มั
าก
น้า
นดีพอที่จะ
อ่ะ
จ้องผิวหน้ามา
พูดได้อะ
มันด
ตั้งแต่แบบ
ไม่แต่ก็นี่มีแบบลองให้นิดนึงไงเพราะเห็นข้าววันนี้เออเป็นคนที่เหมือนแบบถ้าอีกนิดนึงก็ติดสกปรกแล้วอะติดสกปรกแล้วอะตั้งแต่
ี
ฮะ
ไม่จริงไม่
เด็กๆเนี่ยจริงๆ
ติด
จริง
ไม่คือ
สกปรกคืออะไร
ไม่มีตรงไหน
ไม่คืออย่างนี้
ไปถ่ายห้องน้ำค่ะ
ไม่ต้องบอกงี้บ้านบ้านเนี่ยเรียบร้อยจริง อันนี้กล้าพูด แต่ว่ากับตัวเองเนี่ยเป็นคนประเภทที่แบบกันแดดก็เพิ่งมาใช้เมื่อไม่ถึงห้าปีที่ผ่านมา จนพอมันถึงจุดหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วอะไล่ให้ดูเลยแล้วกันปืนล้างหน้าเช้าเย็นปืนใช้ตัวนี้ เหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครเคยใช้ทรีจะรู้ว่ามันจะมีกลิ่นเหมือนเป็นกลิ่นแบบมะนาวกลิ่นอะไรที่มันเป็นแบบเหมือนเปิดโสดอะวิธีการก็คือปืนจะปั๊มสองปั๊ม แล้วเขาให้ทำอย่างนี้เขาให้ลูบก่อนมือแห้งเลยแล้วก็วนอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นน้ำมัน
อืมค่ะ
พอวนเสร็จปุ๊บเนี่ยให้
ดม
ดมอย่างเงี้ยสามครั้งคุณจะอยากล้างหน้า
ทันที
ทันทีเพราะว่ามันจะเป็นกลิ่นที่เหมือนกับแบบคนญี่ปุ่นเขาคงอยากให้เราเหมือนเปิดโสดเปิดจักระให้แบบให้สบายก่อน
อ่า
อืม
พอลงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ค่อยเอาน้ำตามน้ำมันก็จะปรับน้ำมันกลายเป็นในตัว
ให้เป็น
ไอ้นม
น้ำ
เป็น
นมนม
ใช่แล้วปืนจะมีสองตัวเด็ดที่ปืนแบบที่ปืนชอบมากเพิ่งมา
นม โอ้ย
อ
ได้รู้จัก The
เดี๋ยว
ื
Ginza
กินซะ
ม
ของปืนนี่ปืนใช้หลักๆก็คือตัวนี้ก็คือ
อันนี้คือ day กับ night
เจอกันไน
ตัวนี้คือ day ตัวนี้คือ
เนี่ยเหรอคะ
night
อ๋อ
ปืนไปงานเขาเขาให้ปืนมาลองเขาบอกปืนบอกว่าลองแบบหกสัปดาห์ไม่ต้องแตะ
อย่าง
อย่างอื่นเลย
อย่างอื่นใดๆเลยอ่ะปืนลองเขาอยู่หกสัปดาห์แล้วปืนก็
อื่น
ก็คือแค่
เลยไปจัด
day ตัวนี้ night ตัวนี้แค่นี้
ใช่แค่นั้น
เฮ้ย
แล้วไม่เคยเจออย่างอื่นอีกเลยยกเว้นเรื่องล้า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 งน้องล้างหน้านะปืนรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นผิวเราที่คุณภาพดีขึ้น
อ๋อกันแดด
ครีม
กันแดด
กันแด
กันแดด
ด
ครีมกันแดดเนี่ยก็
อมตะนิรันดร์การ
อมตะนิรันดร์การมีของเล่นอันนี้ที่อยู่ในซองเพราะว่าเพราะว่าชอบมากเพิ่งสั่งมาใหม่มากจริงๆแบรนด์เนี้ยเขาคงตาม
อยู่ดี อยู่ดีๆเขาก็ขายของเลย
ไอ จี
อ่า
เขารู้ว่าเล่นละครเขาก็เลยส่งมาให้พอใช้เสร็จปุ๊บแล้วก็หลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นแฟนเขาแล้วก็สั่งมามันเป็นแผ่นเช็ดหน้าอย่างเงี้ยครับ
เขาเลยส่งมาให้ อ๋อ
อ๋อแผ่นล้างหน้า
เห็นเป็นแผ่นล้างหน้า cleanse and cloth ปืนก็เอาไปซบน้ำเสร็จแล้วปืนก็ปืด
โดยโดยไม่ต้องมีน้ำยาอะไร
ไม่ต้องมีอะไรเลยเพราะว่าในแผ่นนี้เขาบอกว่ามันไอตัวผ้ามันจะมีเหมือนนวัตกรรมไอแบบ
ไม่มี
nano somehow อะไรบางอย่างที่เอาไว้สำหรับดูดแล้วก็น้ำหอมเป็นคนชอบน้ำหอมฉีดน้ำหอมทุกวันแม้แต่นอน
ไฟเอออืม อ๋อ
นอน
อืมมันจะมีที่เดียวเท่านั้นที่สามารถที่จะทำให้เรามีอุณหภูมิที่ดมได้ก็คือในเตียงนอน
อ่า
เวลาที่เราฉีดน้ำหอมอยู่ในห้องแอร์คุมโปงอ่ะเราจะได้กลิ่น
ห่มผ้าเอง
กลิ่น
น้ำหอมนั้นแต่ปืนก็จะฉีดในแบบฉีดไกลๆให้มันแบบจางๆแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ผู้หญิงใช้เยอะนะครับแต่จริงๆแล้วเขาเป็นของ Unisex Santa Maria Novella แล้วก็ตัวนี้เป็น Melograno อ่ะลองฉีดหน่อย
อ
มัน
ื
เออ
ม
มันจะมีกลิ่นคล้ายๆบุหงาคล้าย
อืม
อ้าว
คล้ายๆ
อืม
มันดูมี
มันไม่ได้
บุหงา
ความวินเทจแบบ
เออมันไม่ได้หวาน
ใช่
โบราณ
หวานอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
นิดๆอืม
ก็คือ
ก็กินแก่
พอเออถูกต้อง
นี่
เออ
คือต้อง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 พูดตรงๆต้องบอกอย่างนี้บ้านปืนเองอ่ะปืนก็จะมีไอ้
อ่า อ๋อ
potpourri ของซานตามาเรียเนี่ย
นี่ค่ะ
ก็คือจะปิดไว้กล่องเนี้ยเวลาที่ใครไปไป
เฮ้ยเปิดออกมาแล้วหอมเลยเนาะ
หอมมากแล้วก็
อืมใช่หอม
เปิดออกมาแล้วแบบกลิ่นอันนี้เลยอ่ะ
แล้วก็อยู่ได้หกเดือนนะ
โอ้
อ๋อ
คือเราไม่ได้เปิดทุกวันเราก็แค่ปิดไว้แล้วเราก็กลับมาบ้านเราก็เปิดเปิด
แง้มแง้ม
เปิด
สักห้านาทีแล้วก็ปิด
อ่ะปิดความจริงมันดีกว่าเทียนกับ
ปิด เออ
ใช่
ประหยัดกว่า
ใช่ประหยัดกว่าเทียนมันจะได้แสงไงอย่าลืมว่าเทียนนี่มันจะเป็นเรื่องของ
มูด
ของมูดด้วยอีกอันหนึ่งที่เมย์พูดเมื่อกี้ก็น่าสนใจคือคำว่ากลิ่นที่มันแบบดูเป็นผู้ใหญ่กลิ่นแก่
อ่า
อืม
เป็นชอบมากเลยนะชื่อว่าเออยี่สิบสี่โฟบุแล้วก็กลิ่นเนี้ยกลิ่นมันจะมีความคุณย่านิด
อ่า
โบราณ
หนึ่งมันจะมีความคุณย่าอ่ะ
เออเออเออใช่ใช่
โบราณ
มีวันหนึ่งคุณย่าเสร็จแล้วก็คิดถึงคุณย่ามากเดินเข้าไปใน hermes แต่พอดมปุ๊บแบบโห
นึกถึง
remind me of เออ
นึกถึงคุณย่าก็เลยซื้อกลับมาแล้วก็ฉีดแต่สิ่งที่ตลกที่สุดก็คือไปคลับเต้นอยู่แล้วก็มีรุ่นพี่เดินเข้ามาเขาเขากอดจากปุ๊บแล้วเขาก็ดึงตัวมาเขาบอกใช้น้ำหอมอะไรอ่ะห้ามเปลี่ยนเลยนะน้ำหอมกลิ่นเนี้ยอยู่อยู่บนฟลอร์เนี้ยดูแบบเซ็กซี่มากเขาไม่ได้จีบเขาไม่ได้นะเขาเขาบอก
โอ
เออ
เลยเขาบอกว่าเซ็กซี่มากแล้วคิดใจว่าโอ้แต่ว่ากลิ่นมันแบบคือ
้ เออเออ
จากจากย่า มันไม่น่า
อะไรนะ
เออไม่ได้แบบ
จะมาเป็นแบบเซ็กซี่
เซ็กซี่
เซ็กซี่
ได้ไง เป็นคำที่อยากได้มากในชีวิตนี้แต่ไม่เคยได้ คือบุคคือบุคลิกเรามันไม่ได้เป็นบุคลิกแบบเซ็กซี่แบบคือแบบแต่มันเป็น combination ที่แปลกเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นเนี้ยมันจริงๆแล้วมันมันเล่นได้เยอะมากอะ
อ่า
เอา กระเป๋าก่อนเลยค่ะโอ้ยกระเป๋าใบ
What's in my bag
อ่
ใหญ่
กระเป๋าใบใหญ่ครับ
า
ปกติพกพกพกกระเป๋าชอบกระเป๋าใบใหญ่ๆหรอ
เออ
จริงๆแล้วแต่นะแต่ตอนหลังมาเนี้ยตั้งแต่เจอใบเนี้ยเป็นคนชอบขนของ
มีอ c เซสซอรี่ข้างนอกด้วยนะเพิ่มความ
เออน่ารักเออ
ก็นิดๆหน่อยๆครับใช่ ยาดม
อย่าลืม
<laughs> ยาดม ยาอม
เอา
ถึง
อะไรเงี้
ให้ถือง่ายเอา
ไวถึงไว
ยอยู่ในนี้ยาดมยา
ให้ถือง่าย
ถึงง่าย
อมเนอะ จะมีซองนี้นะครับเพื่อที่จะใส่หนังสือ คือเป็นคนที่พกหนังสือไปตลอดทุกที่
เฮ้ย
พกตลอด
เขาอ่านหนังสือเขารักการอ่าน
คือคือพกจนชนิดที่ว่าเพื่อนเคยขึ้นรถแล้วเพื่อนถามบอกว่ามึงจะเอาหนังสือมาทำไมเนี่ยก็จะออกไปกินข้าวแล้ว แต่มันก็คือเหมือนติดมืออ่ะมันแบบออกมาแล้วมันไม่ครบอ่ะก็ติดมือมาแล้วก็เออกูเอามาทำไมอะไรเงี้ยแล้วก็มีกล่องดินสอ
อ่า มันมาอ่า มา อื
กาไฮไล
มีเคยมีเคย
ท์ไฮไล
ม
มีเคยมีผู้ใหญ่พูดนานมากตั้งแต่เด็กๆเขาบอกว่าอยากเป็นนักเขียนนะต้องมีปากกานะปืน
ท์
อ่
เอ
ก็เลยมีปากกาเสมอ
า
อ
แล้วก็มีกระเป๋าตังค์เนอะเออมีกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์ใบยาวแล้วในกระเป๋าก็มีแบบ
อันนี้ใส่อะไรคะ
เนี่ยเออ AirPods ครับยาดมต้ององค์ไทย
หงไทย
สูตรสอง
เออ
เออใช่เปล่าครับใช่เปล่าครับ
ใช่ศูนย์สอง
สูตรสอง
สูตรสอง
ถูกต้องก็เป็นกระเป๋าโลกร้อน
อ๋อ อ๋อแม่เอ
ฮัลโหล
ก็คือก็เป็น
อไงล่ะ
ชาแนล
กระเป๋า
ย
ที่แบบ
ชาแน
า
ที่ต่างๆเอออย่างสุดท้ายเสื้อฝนครับ
ลไปกลอสรี ฮะ
เฮ้ย
แต่เป็นเสื้อฝนของกระเป๋า
ซื้อของกระเป๋า
อ๋อเสื้อของกระเป๋า
เออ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 ใช่
ใช่ เพราะว่าเรามันก็ต้องดูแล
เราห่วงกระเป๋า
เฮ้ยมันเลิศตรงนี้อ่ะ
ก็ช่วงหน้าฝนหรือช่วงที่มีเริ่มมีฝนตกแล้วต่าง
เออ เราก็จะพกอันนี้ไปเพิ
เอออัน
ๆก็
่ม
นี้ด
จะ
ี
อ่ะ
ใช่
สนุกมากค่ะวันนี้
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยที่มาเยี่ยมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ฝากอะไรไหมคะ
จริงๆละครเวทีเป็นอาชีพแรกของปืนเลยนะก่อนที่จะมาทำอาชีพต่างๆแล้วก็ได้จับไปกลับบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวคิดว่าน่าจะภายในเลยกลางปีนี้อย่างเร็วนะอาจจะได้เห็นกันว่าว่าว่าจะเป็นเรื่องอะไรแต่ที่แน่หนังสือแปลมีแน่ๆใช่ครับ
อืม อื ม อืมซึ่งทั้งหมดนี้ติดตามได้จากใน ไอ จี
ได้ดู ไอ จี ปืนง่ายสุดเพราะจริงๆแล้ว ไอ จี ปืนเป็นแหล่งรวมของตัวปืนเองอะแล้วก็มีแฮชแท็กข้าวของมีคอนเทนต์ข้าวของแล้วก็มีเป็น
ข้าวของ
มีเอ็มอี
เอ็มอี แล้วก็คอนเทนต์มีไม้โท
อ๋อ
คอนเทนต์ต่อเต่ากรัน
ก็เล่าเรื่องเขาก็จะเล่า
ข้าวของของเขา
ก็จะเล่าไปเรื่อยๆโอเคขอบคุณครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
เรื่อง
ขอบคุณค่ะ
ยินดียินดีที่รู้จักด้วยครับ
ขอบ